สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์ Kwang นะคะอีซูซุประกิตมอเตอร์ราชบุรีนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับเซลล์ Kwang ก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำเลย จะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลย จะเป็นรุ่นนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็น Space Cab Highlander แอล ดี เอ นะคะ หนึ่งจุดเก้า เรียกสั้นๆก็คือแคปยกสูงของเรานี่เองนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมและรุ่นขายดีของเราเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะของเราตัวนี้จะมีเป็นอ่าทั้งหมดมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทา เทาของเราคือเทาแลมโบ เทาที่ทุกคนตามหา แล้วก็มีสีส้มด้วย แต่วันนี้เราจะมาส่งมอบรุ่นนี้กัน แล้วก็จะนำโปรโมชั่นเด็ดๆของรุ่นนี้มาให้ดูด้วย รุ่นนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาท มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ มาดูภายในของเรากันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมจอ จอตัวนี้นะคะจะรองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เลย ไม่ว่าลูกค้าจะใช้ทั้ง iPhone หรือว่าระบบ Android ต่างๆ ก็สามารถเข้าได้เลยนะคะ ตัวนี้จะรองรับก็คือแค่เราเสียบสาย หรือเราต่อบลูทูธกับเขานะคะ ก็จะจดจำเครื่องของเราเลย แล้วก็ตัวนี้ยังไม่พอมาพร้อมกล้องถอยหลังด้วยจอตัวนี้ แค่เราใส่เกียร์ถอยหลัง ภาพถอยหลังก็จะขึ้นเลย ตัวนี้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มใดๆเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยของเราก็จะมี multifunction ปรับลดเครื่องเสียงได้ อันนี้ภายในของเราหรูหราสวยงามมากเลยนะคะ ที่พาไปชมกันทั้งรอบคันแล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่านอยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะว่าโปรเด็ดๆของรุ่นนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้เลยดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ประวัติดีไม่ต้องมีคนค้ำอาชีพอะไรก็ออกได้นะคะ อันนี้ confirm และการันตีได้จริงนะคะ ตัวนี้อาชีพอะไรก็ออกได้ออกรถเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น กับอีกหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจหรืออยากสอบถามโปรโมชั่นเด็ดๆของเราก็สามารถทักเข้ามาในเพจของเราได้เลยนะคะ หรือโทรสายตรงมาหา Kwang ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ นะคะ วันนี้เซลล์ Kwang ไปแล้วนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ